สวัสดีครับพบกับผมแอดมินก๊อฟนะครับจากเว็บน้องไอทีดอทคอมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมา เอ่อทำสอนวิธีการนะครับแก้ไขปัญหาในการสลับภาษาเปลี่ยนภาษาต่างๆในตัว Microsoft Outlook หรือว่า Microsoft Word นะครับที่เป็นเวอร์ชัน สองพันสิบสาม สองพันสิบหก เนี่ยที่หลายๆคนบ่นกันนะครับก็ตอนที่เราสลับภาษาด้วยตัวหนอนเนี่ย พอเปลี่ยนเป็นภาษาไทย จะทำให้โปรแกรมค้างนะครับแล้วก็ เราก็เซฟอะไรไม่ได้เราต้อง ปิดเปิดโปรแกรมใหม่อย่างเดียวนะครับทำให้หลายคนก็เจอปัญหานี้ก็รำคาญเหมือนกันนะครับตัวผมเองก็เช่นกันนะครับแต่บังเอิญนะครับพอดีวันนี้เอ่อพอดีได้มาเห็นกระทู้หนึ่งนะครับในพันทิปนะครับโดย เอ่อ user ชื่อเหลานะครับในพันทิปนะครับจากกระทู้นี้นะครับผมเลยเอามาทำเป็นคลิปนะครับเพื่อแก้ปัญหานะครับเพราะว่า ผมลองทำตาม ที่ ท่านเหล่าเขาทำไว้นะครับใน เขียนลงในพันทิปไว้นะครับแล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับก็เลยทำมาเป็นคลิปมาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ดาวน์โหลด ตัว Switch Input Language มาไว้ที่เครื่องนะครับแล้วก็ หลังจากที่ดาวน์โหลดมาเราก็คลิกขวานะครับคลิกขวาที่ไฟล์นะครับ แล้วก็เลือก Run Set as Run as Administrator นะครับคลิกไปเลยนะครับแล้วก็คลิก yes ตรงนี้คลิก yes ไปเลย อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับคลิกปุ่ม next next ไปเลยนะครับ รอจนเสร็จแล้วก็กดปุ่ม finish นะครับ เสร็จแล้วนะครับขั้นตอนต่อมาให้มาที่ Control Panel นะครับ คลิกขวานะครับที่ Windows สิบ คลิกขวาที่ปุ่ม Start นะครับ ตรง Start ตรงนี้นะครับให้เราคลิกขวาแล้วก็เลือก Control Panel นะครับ มาที่หน้า Control Panel ก็เลือกมาที่ Language นะครับ คลิกไปเลย Language นะครับ ด้านซ้ายด้านซ้ายของเราจะมีคำว่า Advanced Setting นะครับ คลิกไปเลย Advanced Setting นะครับ แล้วก็ภายใต้ Switch Input นะครับให้เราเลือกที่ Change Language Bar Hotkey นะครับคลิกไปเลยนะครับ เราจะเห็นปุ่มนะครับตรงนี้ ปุ่ม Change Key Sequence นะครับ คลิกไปเลยนะครับแล้วก็เลือกตรง Switch Input เนี่ยให้เป็น อันบนสุดนะครับคือคือ not นะครับ เลือกแล้วก็คลิกที่ปุ่มโอเคเลือกตรงนี้นะครับแล้วก็ปุ่มโอเคนะครับแล้วก็โอเคอีกครั้ง แล้วก็ลองกดปุ่มตัวหนอนดูนะครับพอกดปุ่มตัวหนอนเนี่ยเราจะเห็นทางขวามือเนี่ยจะมีไทยอังกฤษเด้งขึ้นมานะครับก็คือจะเป็นการใช้ปุ่มตัวหนอนเนี่ย แทนตัวปุ่ม Windows แล้วก็ Space Bar นะครับ เราลองกดปุ่ม Windows แล้วก็ Space Bar เนี่ยก็จะขึ้นเหมือนกันนะครับ กดปุ่มตัวหนอนก็จะขึ้นอย่างนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็ลองเข้าไปใช้งานพวก Outlook แล้วก็ Word ที่เราเจอปัญหากันนะครับลองดูว่า จะเกิดปัญหาอาการค้างอีกหรือเปล่านะครับ ยังไงก็ลองไปใช้งานดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับผม